โมเมนต์สุดน่ารักของอ๊อฟและหวานใจ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นเก่งและโดดเด่นมากๆในวงการบันเทิงไทย มีผลงานทางด้านการแสดงมากมาย มีประสบการณ์นับกว่า 10 ปีในวงการบันเทิงไทย ปัจจุบันเจ้าตัวเป็นนักแสดงภายใต้สังกัด สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 นอกจากในด้านการทำงานแล้ว ในด้านการเรียนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดา พอจบระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา จังหวัดศรีสะเกษหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับทางด้านอ๊อฟชนะพล พระเอกหนุ่มสุดหล่อที่เก่งและฝีไม้ลายมือในการแสดงไม่ธรรมดา เจ้าตัวเข้าสู่วงการไทยหลังจากได้เข้าร่วมการประกวดเวที Dutchie Boy and Girl ประจำปี 2006 เรียกได้ว่าหลังจากนั้นด้วยความหล่อและด้วยความสามารถที่โดดเด่น จึงได้รับโอกาสให้มาเล่นละครเรื่องแรกในชีวิตอย่างนางทาสถือได้ว่าเรื่องนี้เป็นการแจ้งเกิดในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว จนสามารถคว้ารางวัลดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม หลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสมาในวงการบันเทิงมาจนถึงปัจจุบัน มีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ ซิทคอม ละครเทิดพระเกียรติ และภาพยนตร์เรียกได้ว่าทั้งหล่อและเก่งจริง ๆ และแน่นอนว่าถ้าใครที่ได้ติดตามเรื่องราวความรักของเจ้าตัว ต้องบอกเลยว่าแฮปปี้และมีความสุขมากๆ กับทางด้านสาวสวยอย่างฮาน่าดีวิทเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เหมาะสมกันมาก และขยันเสิร์ฟความหวานมาให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่เสมอ อย่างล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นโอกาสวันคล้ายวันเกิดของทางด้านหนุ่มอ๊อฟกับอายุ 34 ปี ทั้งคู่ก็ได้ควงกันไปดินเนอร์สวีทสุดโรแมนติกกับมื้ออาหาร แสนพิเศษต้องบอกเลยว่างานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับต้องอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียว เป็นคู่รักที่ดูแลเอาใจใส่กันแบบเสมอต้นเสมอปลายอยู่ตลอด น่ารักกันทั้งคู่จริงๆ